ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนาๆด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาหาลงเบ็ดตามทุ่งตามนาแบบนี้เลยนะครับก็วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับฉายเดี่ยวเลยนะปกติผมก็จะมากับลุงของแฟนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ว่างนะครับก็เลยจะต้องมาลงเบ็ดคนเดียวก่อนนะครับนี่มันอะไรวะเนี่ยดูดิ เออเหมือนที่ดักหนูเลยอ่ะอืมแล้วไปลงอะไรไว้ในน้ำมัน <laughs> แต่ดูทุ่งนานะครับนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับอันนี้เขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วนะช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนนะครับแต่ว่าน้ำตามคูนาเนี่ยทำไมดูมันไม่ค่อยเยอะเลยนะแล้วผมจะเอาคูนาล่องไหนดีวะเนี่ยมีเยอะไปหมดอ่ะมันไปทั่วนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วแหละเออเดี๋ยวผมว่าเอาอันนี้ดีกว่านะล่องนี้ดีกว่าเพราะว่ามันดูรกนะครับเป็นล่องอื่นเนี่ยมันจะดูแบบโล่งๆเตียนๆชอบกลนะเหมือนมีคนน่าจะมาลงขายหรือว่ามาทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะลงเนี่ยล่องนานี้ดีกว่าแล้วก็จะโค้งยาวไปยันนู่นเลยนะครับเอาล่องเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ยล่องเดียวก็น่าจะพอแล้วเพราะว่ามาลงคนเดียวนะครับมันจะใช้เวลาหน่อยนะนี่ครับสำหรับเหยื่อในการลงเบ็ดผูกปลาช่อนวันนี้นะครับก็จะเป็นปลาบึกแห้งนะนี้ผมซื้อมาในราคากิโลละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากเลยนะซื้อมาโลนึงก็คือโอ้โหใช้ได้นานอ่ะใช้เป็นปีอ่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงเบ็ดเป็นกิจลักษณะนะครับก็คือจะลงแบบเป็นตามฤดูกาลอ่ะนะเดี๋ยวหาตัวที่มันนี่ก่อนนะนี่ประมาณนี้น่าจะได้มั้งเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวจะมาตัดนะครับตัด พอประมาณอ่ะประมาณนี้แหละเบ็ดก็เป็นเบ็ดเบอร์สิบสามนะครับเชือกก็เป็นเบอร์สิบสองเป็นเชือกที่เขาเอาไว้ปักเบ็ดนั่นแหละอ่าแล้วก็จะมีโฟมนะครับมัดไว้แบบนี้นะก็คือหรือใครจะไม่ใช้โฟมก็ได้ครับโฟมเนี่ยเราผูกไว้สำหรับแบบว่าเราลงไว้ตรงไหนเราก็ได้จำได้แล้วครับเราจะได้เห็นได้ง่ายนะถ้าเราไม่ใช้อะไรที่มันเป็นจุดเด่นเนี่ยเราจะหาเบ็ดเราไม่เจอนะครับพูดง่ายคือเราจะหลงจะลืมอ่ะเออว่าเราลงตรงไหนไปบ้างนะตัดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมตัดมานะอันนี้วางก่อนนะครับ อ่าเราก็จะเกี่ยวแบบนี้ เกี่ยวให้แบบ ตัวเบ็ดมันทะลุแบบนี้แหละเนี่ยเห็นปะลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ปลาหมึกแห้งมันดีครับมันไม่เหนอะหนะมือนะมันก็มีเหยื่ออีกหลายอย่างนะครับที่เขานิยมใช้กันนะอ่าพวกนั้นก็จะเป็นของสดนะครับมันก็เป็นแบบว่าพวกตับหมูตับไก่นี่แหละหรือว่าจะเป็นพวกหอยเชอรี่อะไรประมาณเนี้ยผมก็ใช้แบบนี้แหละมันสะดวกดีด้วยมันก็ใช้ได้เหมือนกันเคยลงเบ็ดแบบนี้เราได้ตัวนะครับอ่าก็จะเป็นแบบว่าปลากดนะนะปลามงปลาหมอปลาเล็กปลาน้อยกินหมดครับผมโอ้ทีเด็ดสุดเลยนะครับที่ผมเคยได้นะครับก็คือปลาไหลนะตอนนั้นก็ไม่รู้ไปฟุกได้ยังไงนะครับไปลงเบ็ดแบบทุ่งนาข้างถนนนะได้ปลาไหลมาตัวเบ้อเริ่มเลยโอเคเดี๋ยวไปลงเบ็ดกันเลย ผมก็ลงไปแล้วนะครับหลังนึงตรงนี้นะเดี๋ยวก็จะเดินไล่ไปเรื่อยนะครับอืมค่อยๆเดินไปนะแล้วก็ต้องดูทางดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้งูเยอะนะครับหน้าฝนนี่ตามทุ่งตามนานี่งูเห่าเยอะนะครับที่อยุธยาเนี่ยอุ้ยปลาอะไรขึ้นตรงนู้นวะเหมือนปลาช่อนมันไล่กัดลูกปลาเลยเนี่ย เนี่ยผมก็จะหาจุดที่มันเป็นกอไม้หรือว่าเป็นกอหญ้าแบบนี้ข้างตลิ่งนะครับเราจะผูกเบ็ดได้ง่ายนะถ้าไม่มีแบบกออะไรพวกนี้มันจะผูกยากนะครับไม่รู้จะไปผูกกับอะไรนะครับเดี๋ยวผมรีบเลยดีกว่านะเพราะว่าฝนไล่มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบผูกไวๆเลย นี่ครับดูนี่นะเขาเอาข่ายมาดักไว้แบบนี้เลยนะเนี่ย เห็นปะคือดักถาวรอ่ะกะไม่เอาขึ้นเลยมั้งเนี่ย หืม โอ้ ข่ายเก่าแล้วเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรเราก็ลงของเราไปนะครับอันนี้เขาคงทิ้งแล้วล่ะถ้าเขาจะเอานะเขาเอาไปนานแล้วนะลงมันตรงหน้าข่ายนี่ก็ได้วะ ตรงหลักข่ายเนี่ยน่าจะได้อยู่ โอ้โหครับกว่าจะลงเสร็จนะเดี๋ยวถ้ากลางคืนฝนไม่ตกนะครับประมาณสัก สามสี่ ทุ่มนะครับผมก็จะมาดูรอบหนึ่งก่อนนะเพราะว่าเราลงเบ็ดโฟมแบบเนี้ยส่วนมากปลาช่อนมันชอบกลืนลงคอแล้วมันจะตายนะครับถ้าเราอยากกินปลาที่มันสดๆเนี่ยเราก็ต้องขยันมาดูเบ็ดนะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวก็มารอดูแล้วกันนะครับตอนที่ผมมาดูเบ็ดนะเดี๋ยวตอนนี้รีบไปก่อนครับเพราะว่าฝนไล่มาแล้วแหละนู่นมืดตึ๊บมาเลยนะครับโอเครีบแล้วรีบแล้ว โอ้ยดับพอดีเลยเครื่อง <laughs> รถมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นี่นะครับผมบรรยากาศตอนเช้ากลางทุ่งนี่ถ้าเขายังไม่เกี่ยวข้าวก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับเนี่ย <laughs> เมื่อคืนเนี่ยฝนมันตกนะครับแต่ว่าตกไม่เยอะนะตกมานิดเดียวนะครับแต่เดิมทีก็ตั้งใจจะมาดูเบ็ดนะครับสามสี่ทุ่มนะแต่ว่าเมาน้ำชาไปหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้ออกมานะเอ๊ะตรงนี้เขาดักอะไรเนี่ยเมื่อวานมันดักอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ย้ายมาตรงนี้แล้วมันเป็นเหมือนธงดักหนูผมคิดว่าไม่คงไม่ดักหนูแล้วล่ะน่าจะดักอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูปลาของเราดีกว่านะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับนุ่นเราจะเดินไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับอืม นี่ ดูอันแรกก่อนเลย อึ๊บ แม่ โดนลากแต่ว่า เหยื่อยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะปล่อยไว้ก่อนขี้เกียจเก็บเดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับมาเก็บนะ ตรงไหนมั้งวะ เนี่ยขนาดผูกโฟมไว้ยังหลงเลย อ๋อนี่เจอแล้ว ยังไง ไม่น่าจะมีตัวอะไรเงี้ย นี่ก็โดนลาก อืมแต่เหยื่อหายเนี่ย มา เรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ยอันนี้ตึงๆโอ้ยตึงก็จริง เหยื่อไม่มีอีกแล้ว ปลาเล็กแน่เลยเนี่ย นู่นเหรอ โอ้โหเดินนี้เสียวงูจัง <laughs> นี่ก็ไม่ตึงไม่น่าจะใช่ มันลากอย่างเดียวแหละปลาเล็กน่าจะลากไปมันก็จะแบบต่อต่อดุนดุนลากไปนะครับ เนี่ย โดนดึงไปทุกอันแหละแต่ไม่รู้ปลาอะไรมันดึง ปลาหมึกยังอยู่อีก ดูทรงน่าจะฝ่าว <laughs> อืมเหยื่อก็เหลือ เนี่ย โอ้โห ไม่น่าจะมีตัวไม่น่าจะได้นะ ถ้ามีตัวไม่ยากหรอกครับแต่มันไม่มีตัวเนี่ยเดี๋ยวโอ้อันนี้หย่อนไม่ต้องดูหรอกขี้เกียจลงไปล้วง เราจะดูก็รู้แล้วนะครับว่ามันติดหรือไม่ติดดูตรงสายนะมันตึงๆแล้วมัน มีอาการกระตุกกระตุกมันใช่นะ ดูหน่อยก็ได้เผื่อมันตาย อืมเหลือ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเราลงเบ็ดแบบเนี้ยปลามันจะชอบตายนะครับถ้าเรามาดูตอนเช้านะจะมีได้สักตัวไหมเนี่ยไอช่อนเนี่ย หืม อะไร โอ้หย่อน อันนี้ก็หย่อน โอ้โหเดี๋ยวเห็นนะ ปลาหมึกยังเหลือเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยนี่ติดนี่ติด เออนี่ติดนี่ติด <laughs> เห็นน้ำไม่ไหว ใหญ่ปะวะเนี่ยติดอะไรวะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงใจเย็นๆนะครับ โอ้โหจะหลังสุดท้ายพอดีเลย เออ โอ้ยพัน เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายอาจจะกินแบบช่วงเช้าอย่างเงี้ย ช่วงแบบเช้ามืดอ้าวเฮ้ย หลุดนี่ อ๋อไม่หลุดไม่ใช่อันนี้ปลาหมึกมันมันขึ้นมาตามสายแสดงว่ามันดิ้นเมื่อคืนน่ะ โอ้โหดิ้นพันแป๊บนึง โอ้ย โอ้ ผมไม่ได้เอาครีมมาเนี่ย นี่ เออ อืม อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดูนั่นกันอันนี้มันเกือบเกือบหลังสุดท้ายแล้ว นี่ผมผูกไว้กี่อันมันเนี่ยโอ้แสดงปลาช่อนมันยังมีน้อยเนี่ยอันนี้หย่อนไม่มี อือหือ แม่ ไซส์ไซส์ดีนะเนี่ยเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับโอ้โหพันอีลุงตุงหนัง <laughs> แสดงว่าดิ้นกระจายเลยกลืนยังไงก็ต้องกลืนแต่น่าจะเพิ่งกินนะครับถ้ามันกินแบบช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ยน่าจะเดี้ยงไปแล้วล่ะนี่น่าจะเล่นกลางคืนดึกๆหรือเปล่าไม่ตายเนี่ยกว่าจะแกะได้ <laughs> ดูได้กลืนลึกไหมเนี่ยผมลืมเอาครีมมานะครับครีมมันอยู่ในกล่องตกปลานะอุ้ยโอ้เห็นให้ดูเวลาลงเบ็ดโฟมประเภทเนี้ยเนี่ยปลามันจะกลืนนะครับไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะสายเนี่ยลงไปในคอเลยนะเนี่ยแล้วก็เอาไปทั้งแบบนี้แหละ <laughs> ตัวก็ประมาณน่าจะสามสี่ขีดอะคือไม่ขี้เร็วขี้เหร่เท่าไหร่นะครับแม่คิดว่าจะไม่ได้ตัวนะครับก็เดินมาจนถึงไอเนี่ยไอ ไอเบ็ดโฟมเนี่ยไอเบ็ดผูกเนี่ยเกือบจะหลังสุดท้ายแล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินย้อนแบบว่าไล่เก็บเบ็ดกลับนะคลิปนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยหมานเลยครับ <laughs> ได้แค่ตัวเดียวมันก็ยังว่าครับเรามาลงถูกจุดหรือเปล่านะถ้าเรามาลงถูกจุดเนี่ยแล้วถ้าปลามันเยอะเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะได้มากกว่านี้มีสูงนะครับแต่ยังว่านะครับคนเขาก็มาหากันแควะแล้วนะแถวนี้นะอาจจะต้องรอแบบว่าเออช่วงที่เขาแบบเอาน้ำเข้ามาทำนาอีกรอบนะเพราะว่าปลาพวกนี้มันส่วนมากมันก็จะมาตามคูตามคลองมาตามแบบว่าคลองส่งน้ำนี่แหละแล้วก็เข้ามาในทุ่งนงทุ่งนาแบบนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาลงเบ็ดแบบวิถีชาวบ้านขำๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปละเรารีบเก็บเบ็ดก่อน